สวัสดีค่ะ พบกับ Jessy และรายการ OTOP ไทย 365 วันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ Jessy อยู่ที่จังหวัดอ่างทองกับบรรยากาศสบายๆใต้ต้นกล้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ Jessy จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสินค้า OTOP ที่เป็นดอกไม้ค่ะ แต่ว่าดอกไม้จะเกี่ยวอะไรกับต้นกล้วย ตาม Jessy ไปดูกันเลยค่ะ ดอกไม้ที่ว่านี่ก็คือดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำมาจากต้นกล้วยนี่เองค่ะ มีดอกไม้หลาย ๆ ชนิด สีสันสวยงาม และได้รับการรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP 5 ดาวของเมืองอ่างทองเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ Jessy อยู่ในดงดอกไม้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ๆน้องๆ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรโพรังนกสามัคคีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะคือคุณป้าอารมณ์ค่ะ ประธานกลุ่มนั่นเอง ตอนนี้นะคะ Jessy อยากถามและอยากถามว่าที่มาของกลุ่มนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ
คือจริงๆแล้วกลุ่มของเรานี่เป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ทำไร่ทำนาและทำสวน จะปลูกต้นกล้วยทุกบ้านค่ะเพราะว่าจะเอาไว้กำชะอมทีนี้เราก็มันมีอยู่กล้วยที่ตัดมาบางครั้งมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยปรึกษาทางราชการว่าใบตองแห้งลำต้นที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเอามาใช้อะไรได้บ้างทางกรมวิทยาศาสตร์บริการก็เข้ามาสอนเรานะคะเอามาแปรรูปเป็นกระดาษ
ค่ะ อยากทราบแล้วว่า ดอกไม้แต่ละชนิดที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะเป็นดอกไม้อะไรแล้วก็ทำจากส่วนไหนของต้นกล้วยบ้าง
ค่ะ
ให้คุณป้าอารมณ์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ คือดอกโกลเด้นชายตัวนี้ก็ใช้หยวกกล้วยที่เราตัดมากำชะอมเนี่ยเห
ค่ะ อือหือ อืม
ลือเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยเราก็มาดัดแปลงเป็นดอกไม้ตัวนี้ค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็คือทำจากใบตองนะคะอันนี้กุหลาบค่ะอันนี้กุหลาบก็ทำมาทุกส่วนของต้นกล้วยจะเป็นเศษที่เราไม่ใช้แล้วนะคะใบตองแห้งลำต้นแห้งหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าดอกไม้พวกนี้เนี่ยจะทำจากต้นกล้วยเกือบทั้งต้นเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณป้าอารมณ์ก็รับ Jessy เป็นลูกศิษย์แล้วค่ะ เดี๋ยว Jessy จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ ไปดูว่าวิธีการทำดอกไม้พวกนี้เนี่ยทำยังไงกันค่ะ ไปดูกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ขั้นตอนการทำแล้วค่ะ คุณป้าอารมณ์คะดอกนี้เนี่ยง่ายสุดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหนู สอนหนูทำดอกนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณป้าช่วยอธิบายให้ฟังเลยแล้วเดี๋ยวหนูทำไปด้วยเลยนะคะ อ่า เริ่มจาก
เริ่มจากเก็บก้านกล้วยมาที่มันแห้งกับจะลำต้นน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่แห้งใหม่ๆ
ค่ะ
เมื่อได้ก้านกล้วยมาแล้วเราก็ใช้มีดคมๆ
ค่ะ
หั่นค่ะ
ไหนนี่
หั่นเฉลียงค่ะแล้วก็ใช้ลวดค่ะดามด้านหลัง
อยากจะรู้ว่าที่คุณป้าทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะแบบว่าทำอันไหนแล้วแบบว่ารู้สึกภูมิใจที่สุดอะค่ะ
ก็มีดอกไม้ที่ทำจากใบตองอะค่ะนะคะ
อือฮึ
ที่ได้มีโอกาส ทำดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์
อ๋อที่
แล้วก็ได้เอาไปถวายพระบรมราชินีนาถของเราที่ท่านมาเปิดศูนย์ตัวอย่างที่
ค่ะ
ตำบลศรีบัวทองป้าภูมิใจที่สุดค่ะที่ได้ถวายพระองค์ท่านค่ะ
อืม เสร็จแล้วค่ะดอกไม้สวยๆเนี่ยก็ต้องคู่กับคนสวยๆใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น Jessy ขอมอบดอกไม้สวยๆนี้ให้กับคุณป้าอารมณ์แทนคำขอบคุณที่คุณป้าเนี่ยอุตส่าห์ให้ความรู้ Jessy นะคะแล้วก็สอน Jessy ทำดอกไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยไม่ได้ด้อยกว่าชาติอื่น ขอเพียงแค่มีความตั้งใจจริง และก็ไม่หยุดนิ่งที่จะคิด ผมก็ว่าเราสามารถที่จะผลิตสินค้าออกไปแข่งขันกับคนอื่นได้ทั่วโลกอย่างไม่น้อยหน้าใครครับ
อ่างทองของเรานี่เอ้ยไม่นึกเลยว่าจะมีตาหวานสวยนักรักเธอมานาน สวยนักรักเธอมานานไม่อยากจากบ้านแล้วเพราะความรักเธอ
เห็นไหมคะว่าความสดใสของชุมชนที่อยู่คู่กับความสวยงามของดอกไม้เนี่ยเป็นภาพที่น่าประทับใจและก็น่าจดจำขนาดไหนวันนี้หมดเวลาของรายการ OTOP ไทย 365 วันแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรโพรังนกสามัคคี ติดต่อคุณอารมณ์สิริบุตร โทรศัพท์ 081 852 9218 035 601 078